มือต้อนรับพี่ออยครับ สวัสดีครับ
ค่ะก็ สวัสดีค่ะ คงจะคุ้นเคยกันเนาะขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เขาบอกว่าเสียงปรบมือเป็นกำลังใจนะคะ อาจารย์ไพบูลย์
ใช่เลยครับ
ค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีมากนะคะ ได้รับเกียรติเป็นพิธีกรคู่กับหนุ่มรูปหล่อนะคะ
ขอบคุณครับ
<laughs> โอเค วันนี้ต้องบอกว่าขอเชิญชวนนะคะ ทุกๆท่านเลย เราไม่ได้จัดงานเฉพาะให้กับ คนที่ทำงานเนาะเรามาจัดงานที่ห้างโรบินสันแห่งนี้ต้องขอบคุณสถานที่นะคะ
ใช่
แล้วก็ต้องขอเชิญชวนทุกท่านที่อยู่ในบริเวณห้างสรรพสินค้าแห่งนี้นะคะ ที่โรบินสัน101ไลฟ์สไตล์นะคะ ได้มาแวะเวียนได้มาดูกิจกรรมที่เราทำนะคะ ว่าวันนี้เราทำเพื่อท่านเนาะ
ใช่ครับผม
เราทำเพื่อผู้บริโภคนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นวันสำหรับผู้บริโภคทุกท่านในใครเป็นผู้บริโภคมั้งคะ ยกมือเลยค่ะ คนที่ไม่ยกมือแสดงว่าไม่ใช่ผู้บริโภคใช่ไหมคะ ยังไม่รู้ตัวใช่ไหม <laughs> พิธีกรต้องยกมือด้วย จริงๆแล้วคำว่าบริโภคคืออะไร เป็นผู้บริโภคนี่คืออะไรความหมายคะคุณไพบูลย์
มีใครอยากได้รางวัลไหมครับ มีใครอยากได้รางวัลไหม
นะ เราจะยกเว้นคน
ขอสาวๆเชิญรางวัลหน่อย
ใส่เสื้อสีขาวนะ <laughs>
ผู้บริโภคคือใคร
คือใคร ไหนใครอยาก
ทุกท่านเลยฮะสามารถตอบได้นะ
จะตอบยกมือขึ้นยกเว้นคนเสื้อสีขาวก่อนนะคะเอาคนเสื้อข้างนอกก่อนเนาะ
<laughs> ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใครที่อยู่บริเวณงานนะคะใครอยากจะรู้เชิญ่ค่ะ
มา เลยครับนี เสื้ออีสานบ้านเฮ้าเนี่ยครับเสื้อฝ้ายสวยๆนี่
โอ้ย เสื้อกาฬสินธุ์บอกเฮ้อ
เสื้อกาฬสินธุ์กาฬสินธุ์ก็คือมาบนเวทีเลยครับพี่
เชิญค่ะ
น้องแซมขอไมค์ตัวหนึ่งครับผมสวัสดีครับพี่
คำถามเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนมาเป็นใครมาจากไหนคะ
ใช่ใช่ครับผม
มาจากสมาคมผู้บริโภคโคกรามค่ะ
อ๋อเครือข่ายผู้บริชมรมคุ้มครองผู้บริโภคโคกรามนี่เอง นะครับมาเชิญด้านหน้าเลยครับพี่
บอกว่าเสื้อขาวห้ามเขาไม่ได้ใส่เสื้อขาวมาโอเคไหมคะ
ชื่ออะไรพี่
ชื่อตาค่ะ
หัน
พี่ตา
พี่ตาหันมองกล้องนิดนึง
ด้านนี้ นะครับตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่พี่น้องชมเราทั่วโลกเลยครับ
พี่ตาขยับไปตรงกลางนิดนึงค่ะจ้า
เรามีรางวัลให้ครับหนึ่งรางวัลวันนี้นะครับอยากถามว่าผู้บริโภคคือใคร
ผู้ซื้อกับผู้ขายค่ะ
ผู้ซื้อ
ใช่ไหมฮะ ผู้ซื้อถูก คำตอบต่อไปคือผู้อะไรนะ
ผู้ขายค่ะ
ต้องเป็นผู้ใช้
ผู้ขาย
ผู้ซื้อและผู้ใช้
ถูกไหมซื้อมาเพื่อขายต่อถูกไหม
ซื้อมาขายต่อ
ถูกไหมคะพี่ตา นี่ช่วยแล้วนะพี่ตานะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผู้ซื้อสมมติว่ายังไงครับผู้บริโภคครับผมซื้อมาแล้วได้ของบ่ตรงปกดีเป็นยังไงถือว่าเขาโดนอะไรฮะ
โอเค
เอารัดเอาเปรียบไหม
ค่ะ
ต้องพิทักษ์รักสิทธิ์ไหมครับ
ค่ะ
อ่ะ
อันนิดนึง
ถือว่าถูกไหมครับพ่อน้าออย
นิดถูกต้องแต่ว่าในฐานะที่เป็นคุ้มครองผู้บริโภคเหมือนกันพี่ออยเพิ่มคำถามอีกนิดนึงนะคะเพื่อเป็นเกียรติและเป็นศรีเนาะ
ครับ
<laughs> ก็คือว่าถามว่าตอนปัจจุบันนี้เราเป็นอะไรนะเราเป็นหน่วยงานใช่ไหม
ค่ะ
เราประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนข้างๆละแวกบ้านเรายังไง ในการป้องกันตัวเองเชิญ
ก็ถ้าเกิดว่ามีปัญหาก็ให้เวลาสั่งของออนไลน์ถ้าไม่ตรงปกก็ให้มาติดต่อที่ชมรม ที่ตำบลนะคะ
อยู่ใสค่ะตำบลนี่เพิ่นนี่
โคกรามค่ะ
หกลาม
อำเภอ
อำเภอจตุรพักษ์พิมานค่ะ
ปรบมือให้พี่ตาด้วยครับเชิญรางวัลหนึ่งรางวัลนะครับโอ้โหเห็นโลโก้ไหมฮะ โลโก้สวยไหมนี่โลโก้หน่วยงานประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเอาเก็บภาพยิบนิดนึงครับจิมช่างภาพครับ3 2 1ครับ ขอบคุณครับยินดีด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เรารู้จักผู้บริโภคแล้วนะครับ ผู้บริโภคนะฮะ เรามีกฎหมายคุ้มครอง สิทธิของผู้บริโภคมีกี่ประการสิทธิผู้บริโภคไทย
อันนี้
มี
ให้สิทธิ์ทุกคน
อันนี้ดีกว่าฮะมันง่ายไป
ใช่ไหมง่ายไป
มี 5ประการ
<laughs> โอ้ย
5 ประการนี้มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
ใครตอบครบทั้ง5ประการได้รางวัล
ยกมือค่ะอันนี้ให้เสื้อขาวด้วย
สิทธิผู้บริโภค5ประการ ใครอยากได้รางวัลเชิญรางวัลหน่อยเชิญรางวัลหน่อย
ห้ามดูโพยนะ
นี่ สิทธิผู้บริโภค5 ประการ
ฮะ งัดโพยใหญ่เลยเอาให้ดูได้แต่ว่าต้องท่องให้จำนะคะ
ช่วงเช้ามีกรลำแนะนำไปแล้ว
ใช่ไหม
มีแนะนำไปแล้ว
บ่ตั้งใจฟังเดี๋ยวเบิ่งแตหน้าพระเอกนี่ละ
<laughs> ลืมเบิ่ง ลืมฟังที่เบิ่งตนานักร้องบ่ครับ
ใช่ไหม ตกลงใครได้คะ 5 ข้อ
เอารวมพลังก็ได้ฮะคนละ1ประการก็ได้มาพร้อมกัน
เชิญมา
เชิญครับเชิญครับ
ฮะ คนเชิญก็ให้ใช่ไหม
สิทธิเราควรใส่ใจเรื่องกินเรื่องใช้ซื้อสิ่งซื้อของสิทธิเราอย่าให้ใครจำจอง
นับหนึ่ง นับสองเสียเวลา
นับสอง
นับสามนับสี่นับห้าหมดเวลาเชิญ <laughs> โอเค
เอามาเชิญครับมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับมาเลยมาเลย
โอ้ย พี่แมวบอกว่าถ้าใครพูดต่อไม่ได้สองข้อเสียให้ออกเลย <laughs> โอ้ยมาเลยค่ะเชิญค่ะเชิญเล่นเล่นพูดเล่นพูดเล่น
เชิญครับแนะนำตัวครับ
ทองลิ้มทุมศิษย์ค่ะ ประธานชมรมคุ้มครองผู้บริโภคตำบลหนองใหญ่จากศรีสมเด็จนะคะเด้อ
ครับ อีกหนึ่งท่านครับ
สิทธิของผู้บริโภคไทยเนาะค่ะก็คือ
ครับ
ข้อแรกก็คือ สิทธิในการเลือกซื้อสินค้า และบริการค่ะ
เอา บ่แม่นเอาขอสองมาใส่ขอหนึ่งหรอ <laughs> เอาขอได้ก็ได้ตีมาตั้งขึ้นพอตี สิทธิผู้บริโภค5ประการหนึ่งเราต้องได้รับอะไรก่อนอ่านอะไรก่อนข้อมูลข่าวสารคำพรรณนา
ได้รับข้อมูล ได้รับข้อมูลของสินค้านั้นๆ
ให้ดูข้อมูลคำพรรณนา
อย่างถูกต้อง ค่ะ ค่ะ
ครับให้ถูกต้องชัดเจน และ มั่นใจก่อนซื้อใช่ไหมครับ
ค่ะ
แสดงว่าเจ้าได้หลายขอเนาะแม่ท่องริมเนาะ <laughs> ให้โอกาสอีกหนึ่งข้ออ่ะ
สิทธิที่จะได้รับการชดเชย
ครับ
อ่าว่าจังใดต่อเยียวยาค่ะ
เยียวยา โอเคอันนี้ถือว่าให้แต่ว่าเดี๋ยวสิมาเลี่ยงขอให้ไหม
ค่ะ ค่ะเลี้ยงให้ใหม่เด้อค่ะค่ะ
โอเคครับน้องฝ้ายครับ
ให้ครึ่งรางวัล <laughs> กลับไปต้องท่องมา
ให้ครึ่งรางวัล
ค่ะสวัสดีค่ะ
ใหม่เด้อ
ครับ
อ่า
สิทธิผู้บริโภค5ประการมีอะไรบ้างหนึ่ง เดี๋ยวได้ตั้งสติก่อน
เดี๋ยวตั้งสติก่อน
ตั้งสติก่อนโอเค
ผู้บริโภคต้องมีสติใช่ไหมฮะ
สงสัยหัวหนาวขึ้นไปหมดแล้วล่ะอบรมก็ได้
จับไม่เร็ว ความรู้เสียเบิดปฏิหนึ่งด้าน
ด้านข้อมูลข่าวสารสินค้าบริการ
ครับ
ดูก่อนซื้อ
ครับสอง
สอง
มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
สิทธิ์ด้าน ความปลอดภัย
ความปลอดภัยในการซื้อการใช้
ในการซื้อการใช้ค่ะ
สาม
มีสิทธิ์เลือกซื้อสินค้าเลือกหา
เลือกซื้อสินค้า
อย่าให้ใคร
เอา
ชักจูง หรือได้รับความเสียหาย
บ่ให้ถึงบังคับซื้อมันเถอะ
บ่ให้ ค่ะบ่ให้ถือบังคับซื้อ
ข้อที่สี่
เวลาทำสัญญาใดๆ ต้องมั่นใจและได้รับความเป็นธรรม
ได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญาข้อ5สุดท้าย
ค่ะ ค่ะเมื่อผู้บริโภคได้รับความเสียหายต้องได้รับการเยียวยาค่ะ
ชดเชยเยียวยาถูกต้องครับปรบมือนะครับ
มี2รางวัลใช่ไหม
รางวัล
มอบรางวัล
เชิญครับรับรางวัลกับผู้เชิญรางวัลสาวสวยครับ แบ่งกันบุรเคิง <laughs> ถ่ายบันทึกภาพครับ
ถ่ายรูปหรือยัง
สร้างภาพก็ต้องได้เอื้อนเนาะ
ถ่ายภาพก่อนถ่ายภาพก่อน พี่ไพบูล
ครับ
ย์พูด5ข้อชัดๆอีกทีได้ไหม
สิทธิผู้บริโภคไทย5ประการนะครับ
ค่ะ
มีกฎหมายคุ้มครองหากเราโดนละเมิดสิทธิ5ประการนี้มีสิทธิ์ร้องเรียนเรียกร้องค่าเสียหายนะครับสิทธิด้านใดบ้างครับข้อที่1การเราผู้บริโภคต้องได้รับข้อมูลข่าวสารหรือคำพรรณนาที่ถูกต้องชัดเจน
ค่ะ
สินค้าหมดอายุวันไหนสินค้าตัวนี้มีประโยชน์สรรพคุณอย่างไรถ้าเกินจริงเอาไปใส่แล้วบ่ได้ผลถือว่าเราโดนหลอกคำพรรณนาไม่ถูกต้องข่าวสารไม่ชัดเจนนะครับเราสามารถที่จะร้องเรียนเรียกร้องค่าเสียหายได้หากเกิดขึ้นนะครับนั่นคือข้อ 1ข้อที่2ครับเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกซื้อสินค้าหรือเลือกใช้บริการนะครับไม่ได้โดนเอารัดเอาเปรียบไม่ได้โดนชักจูงไม่ได้โดนบังคับให้ซื้อ
ข้อ2
ไปฝากเงินไปกู้เงินสินเชื่อต่างๆโดนต้องบังคับซื้อประกันนู่นนั่นนี่มันเป็นสิทธิ์ของเราจะเลือกซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้ถ้าโดนบังคับถือว่าโดนละเมิดสิทธิ์นะฮะมีสิทธิ์ที่จะร้องเรียนได้นะครับนั่นคือข้อ2ครับข้อที่ 3 สิทธิในความปลอดภัย
ข้อ 3 ความปลอดภัย
เราต้องได้รับความปลอดภัยในการซื้อสินค้าในการใช้สินค้าและการใช้บริการเช่นรถยนต์สาธารณะเครื่องบินนู่นนั่นนี่ ไป
ซื้อรถมือหนึ่งแต่ได้มือสอง
ไม่ปลอดภัยในการขับขี่
<laughs>
ก็ถือว่าโดนละเมิดสิทธิ์แล้ว
โดนละเมิดสิทธิ์แล้ว
ไม่เป็นไปตามโฆษณาไม่เป็นไปตามคำประชาสัมพันธ์
อืมค่ะ
เมื่อเราใช้แล้วไม่ได้รับความปลอดภัย
ค่ะ
เอิ้นสิทธิ์เขาขึ้นใดเด้อแม่เด้อไงเด้อนั่นคือข้อที่3นะครับ
ค่ะ ค่ะข้อสี่
ส่วนข้อที่4ครับคือการทำสัญญาใดๆ
ค่ะ
ต้องได้รับความเป็นธรรม
ค่ะ
ต้องมีความมั่นใจนะครับไม่ได้โดนโกงไม่โดนเอาเปรียบเราต้องดูชัดๆว่าสัญญาแต่ละข้อ
ตัวอย่างสมมุติว่าเราไปปรับรูปหน้า ทำจมูกใช่ไหมมันจะต้องมีสัญญาว่าหลังจากที่รับบริการเสร็จแล้วเนี่ยคุณจะต้องสวย นะในเท่าไหร่แล้วก็จะต้องยอมรับเรื่องของความเสียหายไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้คือสัญญาเป็นตัวอย่าง
ใช่ ครับ ต้องมีคู่สัญญา
ใช่
ไม่ใช่ให้เฉพาะ ผู้ประกอบการมีสัญญาเท่านั้นเราต้องได้รับ
นะ แต่ที่สังเกตก็คือส่วนมากแล้วผู้บริโภคไม่ค่อยอ่านสัญญา นะพอไม่อ่านสัญญาแล้วเซ็นลงไปเนี่ยนะคะ
มันตาไล่สติครับสัญญาจะมันหลายแต่มันตาไล่อะ
โอ้ย 20หนาไปค่ะ <laughs> ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นอุปสรรคปัญหาเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่จะเซ็นอะไรก็ตามผู้บริโภคต้องอ่านสาระสำคัญในสัญญาให้ครบถ้วนก่อนใช่ค่ะ
การทำสัญญาต้องเป็นธรรมและมั่นใจนะครับ
อันนี้เป็นข้อสาระสำคัญเนาะข้อ 5เนาะ
ข้อที่ 4 ครับ ทีนี้ข้อ 5
ซึ่งจะเป็นหลักฐานในการร้องเรียนได้ทางกฎหมายนะคะข้อ 5
ใช่ครับ ส่วนข้อที่5 ก็คือ
เออ
เมื่อเราโดนกระทำทั้ง4ข้อที่ผ่านมา
จ้ะ
ที่เอ่ยมา
จ้ะ
ได้รับความเสียหายละ
อืม
เรามีสิทธิ์ที่จะไปร้องเรียน
อืม
เรียกร้องค่าเสียหาย
ค่ะ
ให้ชดเชยให้เยียวยา
ค่ะ ร้องเรียนที่ไหนดีคะทีนี้
ร้องเรียนได้ที่หน่วยงานประจำจังหวัดร้อยเอ็ดสภากรของผู้บริโภคพวกเราครับหรือในเขตพื้นที่
และ เรามีสายด่วนนะคะเรามีสายด่วน
สายด่วนของสภา สายด่วนสภาผู้บริโภคก็คือ1502 นี่
1502 โทรฟรีไม่เสียเงิน
โทรฟร
โทรีฟรีไม่เสียตังค์นะคะ
ยินดีให้บริการนะครับ
ค่ะ ค่ะก็นี่คือ5ข้อเนาะ
สายด่วนสภาคืออะไรครับสายด่วนสภาผู้บริโภคคือ1รางวัล1รางวัล
จะ ยกมือเร็วๆเลยค่ะ
มาเลยครับใครเร็วได้เร็ว
ยกมือเร็วๆค่ะ
เลยนะครับมาเลยครับ
ไม่เอาเสื้อขาวไม่ได้ <laughs> เสื้อขาวไม่ได้
โอ้น่ารักน่ารักมาได้
เสื้อขาว ให้เพราะว่าสวย
ผู้ร่วมกิจกรรมในหมดเลยนี
<laughs> ให้เพราะว่าสวย
่
โอเคโอเค2รางวัล
อันนั้นผู้ใหญ่เราผู้ใหญ่
โอเคสวยไหมคะสวยไหม
สวัสดีครับแนะนำตัวครับอยู่อำเภออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพนิดาลีดอกไม้นะคะ เป็นเจ้าหน้าที่การเงินประจำหน่วยค่ะ
สมควรได้รับ สมควรได้รับนะคะ <laughs> สมควรได้รับ สายด่วนสายด่วนอะไรคะเอาคนข้างนอกบ้าง
1502 ค่ะ
เอาเหรอ
ค่ะ
อะไรนะคะ
1502 ค่ะ
ถูกไหมคะ ถูกไหม
1502 ค่ะ
โอเคโอเคค่ะ ต่อไปโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
1502 ครับ สายด่วนสภาผู้บริโภคครับ ขอบคุณน้องแนนครับ
ค่ะ
อันนี้ทำงานแบบเต็มที่เลยจริงๆนะครับ
แม่ ไม่ให้น้องแนนไม่ได้นะคุณไพบูลย์
<laughs> ไม่ให้ไม่ได้ต้องให้กำลังใจน้องด้วยแหละ
เนาะ ให้กำลังใจกันนะคะ ไม่เป็นไรเจ้าหน้าที่ของเรานะคะ น่ารักแล้วก็ทำงานจิตอาสานะคะ
ครับ โอเคครับ อ่ะทีนี้นะครับวันนี้ความรู้วันนี้เรามีการเผยแพร่ผ่านสื่อนะครับผ่านเพจหน่วยงานประจำจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะครับโดยคณะทำงานครับผู้จัดการก๊อฟบนตรีขอเสียงปรบมือให้ผู้จัดการก๊อฟบนตรีด้วยช่วยงานเราตลอดทุกกิจกรรมเลย
เขาจะปรบมือให้ด้วยนะคะ กำลังใจคือเสียงปรบมือนี่แหละใครอีกใครอีกคะ
อันนี้ ขออีกหนึ่งท่านครับหนึ่งท่าน
อีกใครคะใครคะ
ใครแชร์แล้วฮะใครแชร์ไลฟ์สดนี้แล้วเอาหลักฐานมาเอาหลักฐานมาด้านหลังมาด้านหลังมา
มารับของรางวัลเลย
เราจะให้รางวัลเราจะให้รางวัล ใครแชร์มาบนเวที ให้ 3รางวัลให้3รางวัลให้3รางวัล
นะ พี่ไพบูลย์หน้าเพจชื่ออะไรนะคะ
หน่วยงานประจำจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
หน่วยงานประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะถ้าเกิดว่าท่านเข้าไปใน Facebook
ใครขึ้นเวทีมีสิทธิ์ได้ฮะขอดูหลักฐานหน่อยขอดูหลักฐานหน่อย
กดแชร์แล้วเอาหลักฐานมารับของรางวัลได้เลยนะคะทุกท่านที่ฟังรายการอยู่นะคะ
ช่วยแชร์ครับช่วยแชร์
ฟังเสียงนี้อยู่นะคะ
หัวหน้าออยครับ
ค่ะ
จะมีหลายรอบนะใครช่วยแชร์นี่เดี๋ยวรอบต่อไปก็จะให้อีก
ใช่
วันนี้
เดี๋ยวรอบนี้ให้เจ้าหน้าที่ก่อนเนาะ <laughs> เดี๋ยวรอบต่อไปให้ทุกท่านนะคะ
แชร์กี่แชร์ครับ เรา ต้องแชร์สักอย่างน้อย3แชร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะแชร์ไปกลุ่ม
อย่างน้อย3แชร์
แชร์ไปกลุ่มหนึ่งแชร์
อย่างน้อย 3แชร์อย่างน้อย 3 แชร์
คนด้วยหนึ่งแชร์
เอาใคร3แล้วยกมือเอามาพิสูจน์พิสูจน์พิสูจน์ หนึ่งแชร์ไปที่ไหนเอ่ย
พิสูจน์หลักฐาน ต้องดูหลักฐานด้วยนะคะ
อันนี้แชร์ส่วนตัวสาธารณะ2แชร์ไปไหนอีกครับ หลักฐานหลักฐาน ไหนใครพร้อม3มาโชว์3แชร์ โอ้1แชร์ไปที่ 0
ยุคนี้ต้องใช้ออนไลน์นะคะการร้องเรียนก็สามารถนะคะที่จะเข้าไปใน
3 แชร์ ไปที่ชมรมในเขตพื้นที่ด้วยชมรมอะไรครับ
ชมรมศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพประชาชนตำบลโหราค่ะ
ตำบลโหรา
น้องมะลิจันทร์เองครับปรบมือ ไปรับรางวัลกับเจ๊เพนนะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการ <laughs> โอ้ มาครับใครมา3แชร์รีบแชร์เลยฮะรีบแชร์3แชร์
แชร์ในกลุ่ม
หัวหน้าต้อยแชร์ไปยังไงบ้างครับ
แชร์ทั้งกลุ่มไลน์นะคะ แล้วก็กลุ่ม Facebook ค่ะ
โอ้ไหน
กลุ่มไลน์ประมาณ 15 กลุ่มเลยค่ะ
โอ้โหนี่ของจริง
ป้า ด น่ารักที่สุดเลยครับผมเราช่วยแชร์นะฮะเพราะว่ากิจกรรมนี้มีความรู้เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากเลย
ใช่ค่ะ
รับรางวัลกับหัวหน้าเพจด้านนี้ครับไปหนึ่งรางวัลหนึ่งรางวัล
นี่แหละค่ะการแชร์ข้อมูลดีๆนะคะ
หัวหน้าราตรีกี่แชร์
สามารถ ส่งได้ทั่วโลกนะคะ
อย่างน้อย 3แชร์นะจ๊ะ
แชร์แล้วค่ะสาม
ค่ะ
ไปไหนบ้างครับ
ค่ะ ก็แชร์สาธารณะแล้วก็เข้ากลุ่มเพื่อนๆนั่นค่ะ
Facebook
ค่ะ กลุ่ม Facebook ค่ะ ค่ะไลน์ด้วยค่ะ
อันนี้กลุ่มส่วนตัวสาธารณะ
ค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดา
แล้วก็มี
ค่ะ
กลุ่มไลน์นะครับกลุ่มไลน์สมาชิกเยอะเลยนะครับแล้วก็ไปที่เพจชมรมของตัวเองชมรมอะไรนะ
อ่า
ชมรมคุ้มครองผู้บริโภคตำบลดงสิงห์ค่ะ
ครับป้าปรบมือขอบคุณขอบคุณต้องช่วยกันอีก2รางวัลอีก2รางวัล
อ่า ต้องบอกให้เครือข่ายช่วยแชร์ด้วยนะคะ
แนะนำตัวด้วยครับชื่อน้องอะไรชมรมอะไร
ชื่อปริชาติค่ะ อยู่ที่ตำบลโพไสค่ะ
ตำบลโพไสครับผมวันนี้กี่แชร์แล้วจ๊ะ
สามค่ะ
3แชร์แล้วห้องไหนก็ดูหน่อย
ส่วนตัวแล้วก็สาธารณะแล้วก็ในไลน์ค่ะใน
มีแชร์สาธารณะ เฟซบุ๊กส่วนตัวไลน์กลุ่มสมาชิกเยอะไหม อย่ามาแต่เช่นเจ้าของ3คนเนอะ <laughs> อสมโอ้โห
โอ้โห สุดยอด
แล้วก็มีเพจชมรมตัวเองด้วยครับปรบมือน้องปาริชาติขอบคุณครับ
ค่ะ สมควรได้รับรางวัลนะคะ
สมควรได้รับรางวัล หัวหน้าเติมคุณหมอเต
อ่ะ อีกิท่านหนึ่ง
มครับจากชมรมใจ
ชมรมคุ้มครองผู้บริโภคตำบลเทิดไทยอำเภอทุ่งเขาหลวงครับ
วันนี้ช่วยแชร์กี่แชร์แล้ว
3แชร์ครับ
3แชร์แล้วโอ้ยเห็นพี่ไพบุญเต้นยองยองยองแม่นี่หลี ไปที่ไหนบ้างครับ
ไปที่ ชมรมคุ้มครองผู้บริโภคตำบลเทิดไทยแล้วก็ Facebook ส่วนตัวแล้วก็ กลุ่มไลน์ของอสมตำบลครับ
เยี่ยมมากเลยนะคะ
สมควรได้รับรางวัลครับ
สมควรได้รับรางวัล
โอเคครับบันทึกภาพร่วมกันครับรับรางวัลก่อน คนเก่งผู้สนับสนุนบันทึกภาพร่วมกันครับ
บันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานเดี๋ยวเราจะ
โอ้ยสะอ่อนลังมันรูปแล้วรูปอีกอยู่
ติดตามหลักฐานอีกที
เรามีโลโก้ด้วยนะใช่ไหมโอเคครับยิ้มครับ3 2 1
ขอบคุณเจ้าภาพ
โอเคครับปรบมือครับ
ขอบคุณช่างภาพ โอเค
ครับผม
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเขาที่มาจัดบูธเนาะ
โอเคฮะทีนี้
จัดบูธนิทรรศการนะคะไม่ว่าจะเป็นสำนักงานสถิติจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะสำนักงานไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะแล้วก็ไปรษณีย์ไทยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะและสมัชชาสุขภาพจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะและคปภ.จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะแล้วก็หน่วยงานประจำจังหวัดร้อยเอ็ดศูนย์คุ้มครองสิทธิบัตรทองจังหวัดร้อยเอ็ดชมรมคุ้มครองผู้บริโภคตำบลเทิดไทยนะคะศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพประชาชนตำบลดงลานอยู่ตรงไหนเอ่ยแล้วก็ชมรมคุ้มครองผู้บริโภคตำบลดงสิงห์ค่ะที่มาจัดร่วมจัดบูธนิทรรศการในวันนี้
ครับ ใช่แล้วครับ ฮะ
ก็ขอเชิญชวนทุกท่านแวะดูความรู้แล้วก็รับ
ครับ
มันดีจะมีศูนย์สมัชชานี่จะเป็นผักปลอดสาร นะคะ
ใช่เลยครับ
ตรงนี้นี่ดิฉันทานเป็นประจำ
ฮะ
นะคะเขาบอกว่าสุขภาพซื้อได้มาซื้อที่ตรงนี้เลยนะคะบูธสมัชชาแล้วก็มีลอดช่อง
ครับ ฮะ
ไทยอร่อยมาก
เห็นมีน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนเทศบาลวัดป่าเรไรด้วยนะครับวันนี้ให้การสนับสนุนนะครับ
ใช่ไหมคะ โอ้นี่ก็จะเป็นเรื่องของกิจกรรมการให้ความรู้รสหวานมันเค็ม
ใช่ ครับ ครับ ครับ
นะคะแล้วก็มีหาสัญลักษณ์ทางเรื่องสุขภาพอันนี้คือเราต้องรู้การกินเพื่อป้องกันโรคค่ะ
ใช่ และในโอกาสต่อไปแต่ละบูธนะฮะพี่ออย
จ้ะ
ก็จะมีโอกาสได้ขึ้นมาแนะนำ
ใช่ไหม
ผลงานแนะนำบูธแนะนำหน่วยงานแล้วก็ภารกิจที่ได้ร่วมกับพวกเราหน่วยงานประจำจังหวัดร้อยเอ็ดที่ผ่านมามีอะไรบ้างในโอกาสต่อไปเราจะเรียนเชิญท่านนะเตรียมตัวนะครับ
ใช่ไหมคะ ค่ะ